ดูครับผลงานครับปลาที่เราไปหามาได้ เข่งที่หนึ่ง โอ้ย เยี่ยม โอเค นี่ครับ
บอกเอามีด
พนักงานทำปลาครับ
อ๋ออาจุเปล่าหมีป้าป้าป้าเหมือนกัน
โอ้ยปลาไม่ใช่น้อยเยอะจัด เยอะจัดประหลัดบอก
เฮ้บอก วะปลานี่ยังไม่ตาย
ดูครับปลาครับ โอ้ นี่ครับ
เอาอันใหญ่มาสักสองสามเล่ม
คนทำปลาครับ
บอกว่าปลามานั่นน่ะเอาผักมาบ่ล่ะ
พนักงานทำปลาครับ
ที่รถเราไปซื้อแล้วเตง
ปลาไม่ใช่น้อยๆครับดูเข่งครับ ไม่ต่ำกว่า ปลา100 โล คนนี้ก็ประมาณนักเกือบ100 โลเหมือนกันแหละ
อ๋อนั่นน่ะไอ้จุ๊บกำลังจะมา
โลประมาณ2 โลเหรอ
โอ้ยปลาทั้งนั้นดูครับ อันนี้ปลาเราไว้เผาตัวเบลเลอร์ โอ้โห โอเคครับคลิปนี้โชว์แล้วปลา